แยม มทิรา โชว์โมเมนต์สวีท โพสต์รูปคู่ครั้งแรกอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่ม ไฮโซโบ๊ท ณดล สาดความหวานไม่กั๊ก แคปชั่นรู้เลยรักนี้แฮปปี้มาก เปิดตัวยอมรับว่าหัวใจไม่ว่างแล้วตั้งแต่วันวาเลนไทน์ 2564 ที่ผ่านมา สำหรับนางเอกสาวแยม มทิรา แต่กลับไม่เคยโพสต์รูปคู่กับแฟนหนุ่มเลย และนานๆทีเจ้าตัวจะโชว์โมเมนต์หวานๆ ให้เห็นบ้างใน IG Story เท่านั้น แต่ล่าสุดแยม มทิรา โพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดโบ๊ท ณดล แฟนหนุ่มไฮโซนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เป็นภาพจัดเต็มหลายเวอร์ชั่น ทั้งควงกันออกงาน ถ่ายภาพแนบชิด ภาพแอบถ่ายแฟนหนุ่มในวันสบายๆ และภาพสุดท้ายเบลอสุดๆ แต่ความหวานยังชัดเจน เป็นภาพขับรถเที่ยว adventure ด้วยกัน เป็นทริปล่าสุดที่ทั้งคู่ไปเที่ยวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ร่วมกับแต้วณฐพรและไฮโซไนด้วย ส่วนแคปชั่นอวยพรก็หวานไม่เบา ระบุ สุขสันต์วันเกิดแด่ผู้ชายที่นำความสุขและเสียงหัวเราะมาสู่ชีวิตของฉัน ซึ่งก็มีคนมาร่วมสุขสันต์วันเกิดให้กับไฮโซโบ๊ทอีกเพียบ รวมถึงนักแสดงสาวไอซ์ อามีนา ซึ่งเป็นแม่สื่อแนะนำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกันด้วย